มีกบเขียดให้จับ
อ่ะนะครับมานะครับเรามา
เขาจึงไม่รอช้า
test MODULE
รีบเตรียมไม้ตะกั่ว
ABS ของ Ford Fiesta กันนะครับ
และลูกเป่ากบที่ทำจากไม้ไผ่ขาว
ของเราจะเป็นรหัสนี้นะครับนี่เห็นไหมที่ฝาปิดนะครับตัวนี้นะครับอ่า
สำหรับเป่าลูกดอก เขาออกไปจับกบนะ เดี๋ยวคืนนี้จะเอาให้เต็มถุงเลย
โอเคนะครับอืม
อย่ามาขี้โม้กันหน่อยเลย ตั้งแต่แล้ว
นะครับเดี๋ยวเรามาตรวจสอบดูซิว่าโมดูลนี้จะสื่อสารกับเครื่องสแกนไหมนะครับ
ขับออกจากบ้านไป ขับรถมาตามทางที่เพื่อนบอกไว้ได้ไม่นานก็ได้มาถึงกับโศกดินแดง
ฝูงได้ไหมคะ
ถึงแม้ตัวเขาจะไม่เคยมา
อันนี้ผมต่อสายไฟเรียบร้อยแล้วนะครับมา
แต่เขารู้ได้ทันทีว่าคือที่นี่
เร็วเดี๋ยวน้ำใหม่มา
เดี๋ยวเราจะมาเข้า
รอบตัวเขานั้นเป็นโศกที่มีน้ำกัดเซาะจนเป็นหลุมเป็นบ่อลึกลงไป
รุ่นรถกันนะครับมา Ford นะครับ
ไม่นะไม่
พร้อมด้วยน้ำฝนที่ตกลงมาใส่ดินสีแดง
Ford Fiesta นะครับเครื่องยนต์หนึ่งจุดห้า
ก็ทำให้น้ำนั้น
นะครับ
แรงฉานไปทั่วบริเวณ
เที่ยวจัง
จึงเป็นจุดสังเกตให้คุณได้รู้ว่านี่คือโศกดินแดง
รอสักครู่นะครับ
คูณที่มาถึงก็ได้ยินเสียงกบร้องประสานเสียงกันดังสนั่นหวั่นไหว เขาไม่รอช้าเดินเข้าไปที่โศกดินแดงแห่งนั้นทันที คูณคิดในใจว่าจะรีบจับกบให้เต็มถุงตาข่าย
เครื่องยนต์หนึ่งจุดห้านะครับตัวนี้นะครับ
จะได้กลับไปอวดเมียเร็วๆเมื่อเดินไปได้ไม่นานก็เจอกับกบขนาดกำลังพอดี คูณเดินย่องเบาๆเข้าไปใกล้ๆในมือนั้นก็เตรียมลูกพลุใส่ลำไม้ พอได้ระยะแล้วก็เป่าลูกพลุออกไป ตัวแรกยังแม่นขนาดนี้คืนนี้คงได้เต็มถุงแน่ๆ คูณเดินตรงเข้าไปเพื่อเก็บกบที่ตัวเองยิงได้ด้วยความอารมณ์ดี
อ่านะครับผมจะเข้าไปที่ โมดูล ABS นะครับ
แต่เมื่อได้หยิบกบตัวนั้นขึ้นมา กบที่เขาหยิบขึ้นมานั้น
อ่านะครับ
กลายเป็นหัวอันเน่าเฟะ
เดี๋ยวเรามาดู
ตาปูดโป่งออกมา
โมดูล Information กันนะครับว่า
มีลูกดอกปักอยู่
เครื่องสแกนสามารถอ่านรหัส
คูณรีบปล่อยมือและสาดหัวนั้นลงสู่พื้น
โมดูลตัวนี้ได้ไหมนะครับ
แต่ทว่าเมื่อมันตกลงสู่พื้นดินแล้ว
อ่าเห็นไหมครับสามารถอ่านได้นะครับ เราให้ดูตรงนี้นะครับเอส
กลายเป็นกบอย่างเดิม
ไอบี number ซี วี ยี่สิบเอ็ด นะครับนะตัวนี้
งง สิ่งที่ได้เห็น เขาคิดปลอบใจตนเอง
เห็นไหมครับสามารถ อ่านรหัส
ตนคงตาฝาดไป
ได้ด้วยนะครับ
รีบเก็บกบตัว
จากนั้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาอ่านโค้ดกันนะครับ
ทางหากบต่อไป เขาเดินยิงกบไปได้ไม่นาน
รอสักครู่นะครับ
ก็ได้กบเกือบเต็มถุงตะข่ายที่เขาตกมา คูณยังรู้สึกแปลกๆกับสถานที่แห่งนี้เพราะระหว่างที่เขาเดินอยู่ก็มักจะตาฝาดเห็นอะไร
อ่านะครับ สามารถอ่านโค้ดได้นะครับก็แสดงว่าเครื่องสแกน สามารถติดต่อสื่อสารกับโมดูล ABS ลูกนี้ได้นะครับ
มีมือที่เน่าเฟะ
เรามาดูนะครับ
ขาของคูณทำให้เขาเสียอารมณ์ลง
โค้ดสี่ตัวแรก ตัวนี้จะเป็น เซ็นเซอร์ที่ล้อนะซึ่ง
คูณพยุงตัวขึ้นมานั่งและหันกลับไปมอง
ผมไม่ได้ต่อนะครับมันก็จะขึ้นโชว์
ถึงกับต้องประหลาดใจ
เซ็นเซอร์ที่ล้อทั้งสี่ล้อนะครับ
ที่เขาเห็น
เรามาดูนะครับโค้ด U กันนะครับ
สีตาของมัน เมื่อต้องกับแสงไฟนั้น
โค้ด U ตัวแรกนี้จะเป็น
ช้าง ด้วย
ศูนย์สี่ สองสามนะครับ U ศูนย์สี่สองสาม
คูณรู้ดี ว่าที่เขาเห็นนี้คือกบผี
ตัวนี้ จะเป็น
เขายัดลูกดอกเข้าไม้ไผ่
ชุด วงจรหน้าปัดที่ตัวรถนะครับ
พร้อมเป่า
ซึ่งเราไม่ได้ต่อนะครับ
แรงที่มี
ต่อมาจะเป็น U ศูนย์หนึ่งสามหนึ่ง จะเป็น
ที่ในถุงของมึง
Power Steering Control Module ตัวนี้จะเป็น กล่องควบคุมพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ
ผีที่เปล่งเสียงแก่ๆมานั้น
ต่อมา U ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ
ทำเอาคูณหวาดกลัวเป็นอย่างมาก
ตัวนี้จะเป็นกล่อง ทีซีเอ็ม
เขาวิ่งหนีสุดชีวิตเพื่อกลับไปให้
นะครับ
ถึงรถอย่างเร็วที่สุด
Transmission Control Module ตัวนี้จะเป็นกล่องเกียร์ออโต้นะครับ
เมื่อกลับมาถึงบ้าน
ต่อมาเรามาด
ภรรูยาที่ได้ยินเสียงก็รีบลงมารับ
ยูศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ ตัวนี้จะเป็น
ไหนมาดูซิ
อะไร
ได้อย่างที่พูดเอาไว้
บีซีเอ็มนะครับ Body Control Module ตัวนี้จะเป็นกล่อง
ไหม
คูณไม่รอช้า
ควบคุมไฟ
ยกถุงกบขึ้นมาอวดภรรยา
ตัวถังนะครับนะซึ่งอยู่ในตัวรถ
แต่ปรากฏว่าภายในถุงนั้น
นะครับ ต่อมา อี ซีเอ็ม
กลับปรากฏเศษซากของกระดูกมนุษย์เต็มถุงไปหมด
อีซีเอ็มนี้จะเป็นกล่องอีซียูเครื่องยนต์นะครับ ต่อมาตัวนี้จะเป็นอะไร
อะไรของเอ็งเนี่ย ไปเอากระดูกพวกนี้มาจากไหน
cluster ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นหน้าปัด
รีบเอาไปคืนเลยนะ
เช่นเดียวกับโค้ด
ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน
ตัวนั้นนะครับ
นี่ก็ไปยิงกบที่โศกดินแดง
จะเป็นหน้าปัด นะครับขาด
ที่ไอ้สาธิตมันแนะนำให้ไป
ขาดการเชื่อมต่อกับหน้าปัด เพราะว่าผมต่อโมดูลแค่ตัวเดียวนะครับ
โศกดินแดงอะไรกันล่ะ แกโดนเพื่อนหลอกแล้ว
ต่อมาก็จะเป็นโค้ดซ้ำๆนะครับ
คราวนี้น่าจะซวยอีก ใครที่ไปหากบหาเขียดแถวนั้นนะ
โค้ดซ้ำๆกัน เรามาดูซิว่ามันมียูสามพัน
ก็ต้องหนีตายกันทุกคน
ไหมมี ยูศูนย์หนึ่งสองหนึ่งไหม
คุณได้เล่าเรื่องทั้งหมดที่เขาเจอให้ภรรยาฟัง
ไม่มีเห็นไหมครับไม่มี
ทั้งคู่รู้สึกโกรธสาธิตมาก
เห็นไหมครับนี่
ที่หลอกให้คุณไปเจอกับเรื่องไม่ดีอย่างนี้
ไม่มีแล้วนะครับ ยู สามพันกับ
ในช่วงสายๆของวันต่อมา
ยู ศูนย์หนึ่งสองหนึ่งไม่มีแล้วนะครับ
สาธิตที่ขับรถผ่านบ้านของคุณ
ก็แสดงว่าโมดูลนี้ปกติดีนะครับ
ได้จอดพูดคุยกันตามปกติ เป็นไงบ้างวะ
ก็มีประมาณนี้แหละสวัสดีครับ
ได้ข่าวว่าเอ็งไปหากบมาเมื่อคืน
ครับมานะครับเรามาทดสอบเพื่อความชัวร์กันอีกรอบหนึ่งก่อนส่งกลับนะครับ มานะครับ อันนี้ผมจะทำการหลอกเซ็นเซอร์ที่ล้อให้ดูด้วยนะครับว่า เซ็นเซอร์นั้นจะทำงานได้ปกติดีไหมนะครับ นะเดี๋ยวมาดูกันนะครับมา
เขาบอกว่าราศีที่ จะโดนโกงเงิน ราศีมีน
นะครับรอสักครู่นะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะทำการอ่านโค้ดนะครับ อ่ะนะครับ เรามาดูซิว่ามันจะมีโค้ดเซ็นเซอร์ล้อไหมนะครับ อ่าโค้ดเซ็นเซอร์ล้อไปหมดแล้วนะครับอันนี้ผมทำการหลอก เซ็นเซอร์ทั้งสี่ล้อให้ดูนะครับนี่ มันก็จะเหลือโค้ด ที่ตัวรถอย่างเดียวนะครับ U สามพัน กับ ตัว U ศูนย์หนึ่งสองหนึ่ง ก็หายไปแล้วนะครับ เห็นไหมนะครับมานะครับเดี๋ยวผมจะ ดู ค่าสด speed ที่ล้อ ให้ดูนะครับมา เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ มานะครับเดี๋ยวผมจะทำการอ่านค่าสดนะครับ ผมจะเลือก speed ทั้งสี่ล้อแล้วก็ความเร็วรวมให้ดูนะครับว่า มันสามารถอ่านได้ไหมนะครับ อันนี้ผมเลือกผิดจะแก้ใหม่แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ มันต้องเป็นตัว ตัวนี้นะครับโอเค อ่านะครับ ให้สังเกตนะครับความเร็วล้อทั้งสี่ล้อก็จะมีตัวเลขขึ้นมานะครับแล้วก็จะ มี สัญญาณความเร็วโดยรวมนะครับก็จะเป็น Vehicle Speed Sensor นี้ก็จะ มีตัวเลขขึ้นมาเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะลองเพิ่มความถี่ดูนะครับว่าตัวเลขนั้นจะวิ่งพร้อมๆกันไหมนะครับ เห็นไหมครับ มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เทส ละเอียดให้ดูเลยนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ผมจะหลอกเซ็นเซอร์ speed ให้ดูนะครับแล้วก็ gen สัญญาณเข้ามาปั๊บเนี่ยเครื่องสแกนก็จะอ่าน ค่าตัวเลข กิโลเมตรให้เรา ออกมาได้ปกติดีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้แหละนะครับก่อนส่งนะครับ สวัสดีครับ